แต่จะทำอย่างไรครับ กระบวนการงบประมาณ ได้สิ้นได้ได้ เป็นไปเกือบจะเรียบร้อยแล้ว ภายในเดือนสิงหา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีงบ งบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ งบการท่องเที่ยวถูกตัดครับ เราเสนอไป สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้าน ได้มา จำไม่ผิด ห้าสิบ ล้าน ผมเคารพครับ การปรับลดงบประมาณผมโดยโดยองค์กรที่ถูกต้อง ผมเคารพครับ แต่คำถามสำหรับผม ในฐานะผู้บริหารคือ จะทำอย่างไรที่ส่งเสริมการท่องเที่ยว ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนมีรายได้ ก็จึงเป็นที่มาของโครงการนี้ ไม่ได้เป็น เป็น คิดขึ้น วันนี้และทำพรุ่งนี้ไม่ใช่ครับ อยากทำมาหลายปีแล้ว อยากทำมาหลายปีแล้ว แต่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันยังไม่ไม่เหมาะสม แต่ว่ามันถึงเวลาแล้ว เนื่องจากงบการท่องเที่ยว ไม่เพียงพอ ผมก็ใช้อำนาจผมครับ ถูกต้อง ผมถือว่าเป็น เรื่องจำเป็นที่จะต้องทำตามอำนาจผมครับ ไม่ทำอะไรเลย อยู่นิ่ง ยอมรับสภาพ ยอมให้การท่องเที่ยว มีปัญหา ยอมให้พี่น้องประชาชนไม่มีโอกาส ผมไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อการนี้ครับ และใครคิดว่าผมจะมาอยู่ตรงนี้เพื่อการนี้ ผมก็ช่วยไม่ได้ครับ ผมช่วยไม่ได้จริงๆครับ ใครเขียนว่าลูกน้องผมผิด ผมจะ ให้ฟ้องทันทีครับ จากนั้นขอความเป็นธรรมเถอะครับ ถ้าไม่ชอบหน้าผมก็ไม่ชอบหน้าไม่เป็นไรครับ แต่ให้ความเป็นธรรมกับลูกน้องผม ทั้งฝ่ายการเมืองและฝ่ายราชการ ประจำ และขอให้องค์กรตรวจสอบทุกองค์กร ให้ความเป็นธรรมแก่ลูกน้องผมด้วยครับ ถ้าเขาทำผิดอะไรตรงไหนก็บอกมา เราก็พร้อมที่จะตรวจสอบในส่วนของเราเองอยู่แล้ว แล้วก็ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลาครับ จริงๆนั่งอยู่ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครก็มีสตงตัวแทนสตงนั่งอยู่ครับ แต่ไม่มีคำแนะนำแม้แต่คำเดียวครับ ว่างานนี้เนี่ย มันไม่ถูกต้อง ไม่